สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อาสาพาไปฮักนะครับ วันนี้อยู่กับผมบอมอรุโนไทยนะครับ วันนี้เราจะพาไปฮักเกี่ยวกับวัคซีนโดสที่ สอง และหน้าตาของวัคซีนพาสปอร์ตนะครับ ก็ สองสาม วันก่อนนะครับ เราไปรับวัคซีนโดสที่ สอง มานะครับ อันดับแรกเลยคุณหมอจะถามว่าวัคซีนโดสแรกหลังจากที่คุณได้รับนั้น คุณมีอาการข้างเคียงยังไงบ้างนะครับ ของเรานะครับของผมเนี่ยจะมีอาการแค่บวมและปวดนะฮะแต่สำหรับบางคนนะครับก็จะมีอาการเป็นไข้นะครับ สองถึงสาม วันเลยทีเดียว แต่อาการเหล่านี้นะครับ ก็ยังเป็นอาการที่ไม่รุนแรงนะครับ ก็เป็นอาการปกติ คุณหมอเขาถามทำไม อ๋อ คุณหมอเขาถามเพื่อ จะประเมินการจ่ายวัคซีนโดสที่ สอง ว่าร่างกายของเราจะรับได้หรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ วัคซีนโดสที่ สอง นี้นะคุณหมอก็จะบอกว่าถ้าฉีดไปแล้วนะครับ อาการข้างเคียงจะมีมากขึ้นกว่าโดสแรกนะครับ นิดหน่อยนะไม่มาก ก็ถ้าเกิดอยากจะให้ผมแนะนำนะครับ ก็หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บนะครับ ตกเย็นมานะฮะทานยาพาราสองเม็ดแล้วก็นอนตื่นมาก็อาการก็จะไม่หนักมากนะครับ อย่างเนี้ยอย่างผมเนี่ยผ่านมาแล้ว สองถึงสาม วัน พอหลังจากนั้นนะครับ เราฉีดวัคซีนเสร็จนะครับ เราจะได้ ใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับครบสองโดสก็คือจะเป็นกระดาษ เอ สี่ หนึ่งใบตัวนี้นะฮะ และก็จะมีตัวนี้ตัวสำคัญคือวัคซีนพาสปอร์ตนะครับ ตัวนี้นะจะออกโดยสถานพยาบาลที่คุณไปฉีดนะครับ ของผมนี่จะออกโดย International Certificate of Vaccination นะครับของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่องค์การอนามัยโลกยอมรับนะครับ คือตัวนี้นะครับ ก็และก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ วัคซีนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ register แล้วก็ส่งไปที่สถานพยาบาลได้ แล้วทางสถานพยาบาลก็จะส่งรหัสยืนยันตัวตนให้เรานะครับ และเราก็สามารถยืนยันตัวตน และเราจะได้รับ คิว อาร์ code นะครับ มาอยู่ใน มือถือของเราเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เราเดินทางมันก็จะสะดวกขึ้น พอเราถึงจุดหมายปลายทางปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code เพื่อยืนยันตัวตน ของเราได้เลยนะครับ การเดินทางก็จะสะดวกมากขึ้นกว่าปัจจุบันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลข้างต้นนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณและคนรอบข้างคุณก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมมีเวลาผมจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชม และขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ